อ่าสวัสดีครับวันนี้ก็ มาพักผ่อนนะครับที่บ้านต่างจังหวัดนะเป็นบ้านของพี่ชายนะครับ ก็ข้างหลังเราก็จริงๆจะเห็นเป็นน้ำตกแต่พอดีตอนนี้เนี่ย เราปิดเรื่องน้ำตกไปนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าวันนี้หลักๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะพาทุกคนเนี่ย มาดูเจ้าบ่อปลาคราฟนี่ นะฮะเห็นไหมฮะบ่อปลาคราฟ นี่ แต่จริงๆแล้วไฮไลท์ของวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะ ดำลงไปดูปลาคราฟข้างล่างเลยนะครับว่า เขาเขามีสุขภาพเป็นไงบ้างเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเท่าที่ดูแล้วเนี่ยก็คือเขาค่อนข้างตัวใหญ่มากขึ้นแล้วนะครับเดี๋ยวเราดำลงไปดูกันเลยนะ ไปพร้อมไหมครับถ้าพร้อมแล้วเตรียมชุดดำน้ำลงไปดูกันเลยนะไป
โอเคแค่นี้
อ่า
แต่อย่ากดแรงนะมันลาวนะเดี๋ยวมันพุดหล่นปุ๊บลงไป
เดี๋ยวเรา อ่าเดี๋ยวเราจะดำไปดูใต้น้ำนะลูกว่าปลามันกินยังไงนะลูก โอเคไหมครับ
อืมป๊าป๊าดำน้ำเลยนะ
ระวังมันตีขึ้น
สงสัยมันตกใจป๊าป๊านะ
ถ้าเราบี้มัน
งับได้ ถ้าบี้เละจัดมันก็ เล็กเกินไปเวลามันอ้าปากมันก็
มันก็จะกระจาย
งับไม่โดน
ไม่พูดนะ
หืม
บี้ รอมัน
ตัวมันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะโอ้โห
นี่ไงลูกดูจากมือถือมาไม่หรอกเนี่ย นะ
เละ
ใช่ไหม
แล้วมันเยอะ
ใช่ใช่
เออมันเยอะ
แต่มันตกมันตกดีแล้วมันจะ
เยอะ
แต่ว่าตอนนี้หน้าจอมันจะหน้าจอมันจะจิ้มไปเถอะมัน เรายกขึ้นมาไว้ก่อน
นี่ไงเห็นไหมโอ้โห มันไม่กลัวลุงเพชรนะเนี่ย
มันไม่กลัว เพราะลุงเพชรเป็นเจ้าของ มันรู้
แต่ว่ามันยังมันยังมันยัง memory มันมันไว้เลย
อัดอยู่ใช่ไหมตอนนี้
ล่อมันก่อน ต้องล่อมัน มันจะต้องหาร กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กมีใครอยากกินขนมบ้าง
เฮ้ยเหมือนเราดำน้ำไปจริงๆเนาะ
ใช่ใช่
ไม่ใช่แล้วนั่นเรียกไก่แล้ว
เอ้ย
แปดเงยหน้าขึ้นมาปังตกใจมั้ง กล้องสั่น yes นี่
อ้าว
แล้วตอนนี้อ่ามีมาอ่าเราเริ่มละเริ่มละ
ขึ้นมาแล้วนี่ไงขึ้นมาแล้ว ดำบุ้งบุ้งบุ้ง
อ่าเห็นไหมลูกเห็นไหมนี่
ใต้หาง
เออ ต่ำกว่านั้นได้นิดนึง
แล้วถ้าเราหลบ
ถ้าอย่างเงี้ยยังได้อยู่นะ อ่าแค่นี้ก็ได้ละ
อ๋อต้องให้ให้เหล็กขาวๆโผล่
แต่ว่า อืม
นั่นน่ะเป็นเหล็ก
ดับไปละ แต่ว่ากล้องยังทำงานอยู่
อ่าไฟยังกระพริบอยู่ ไม่งั้น ยิงกระพริบไปเขียวนะรอให้มันมาใกล้ๆก่อน เราหยอกกล้อง
ได้เห็นภาพมันใกล้ๆ
อ่าใจเย็นนะ
ภาพมันใกล้ๆ นิ่งๆนะลูกเดี๋ยวให้เดี๋ยวไปดูภาพ
ทำตัวแข็งๆไว้ทำตัวแข็งๆไว้เก่งๆไว้
อย่างนี้แกแกลงได้ลึกได้ได้ลึกได้เลยนะ
ลง แต่ตอนนี้เออติดแล้วแต่รูปหายไปแล้วตอนนี้ดับไปแล้ว
ไฟแดงก็ดับไปแล้วอ่ะ
เออแต่ไหนไฟแดงขึ้นละ
อ่าไฟแดงขึ้น
กระพริบอย่างเงี้ย
อ่าอ่าแดงมันยังทำงานอยู่
แต่รูปหายไปตะกี้มันยังมีรูปอยู่เลย
ใช่ ใช่ใช่เพราะว่ามันมันมันรับสาย
อืม
แต่แค่
ไฟแดงหายไปแล้วเอามาแล้ว
เออ แต่มันอยู่ได้ไม่นานแต่มันถ่ายวิดีโอได้แค่แป๊บเดียวมันเป็น action cam อะสิบห้านาทีก็หมดแล้ว
ขึ้นแล้ว
ใช่
เล็กซ้ำหน่อยซ้ำซ้ำซ้ำ
เมื่อกี้มาตั้งใจมาเมื่อสองปีแล้วตั้งใจมา
ไฟไม่ขึ้นเลย
เราขึ้นมาก่อน ขึ้นมาก่อน
กล้องขึ้นหรือตัวหนู
ฟังสิ
ขึ้นไหม
ไฟแดงขึ้นแล้ว
ขึ้นอยู่
อ่ะลง
ไฟไม่เห็นมา
ขึ้นมาก่อน เห็นไหม
เทปขึ้นมาหายใจเงยหน้ามาเอาไงดีเอาไงดี สวัสดีครับ ฮัลโหล
สวัสดีค่ะนะอ่า
แล้วก็ดำกันไปผม น้ำ นี่ไม่มีอย่างเงี้ยเหมือนเหมือนดำน้ำจริงๆเห็นไหม
อ่าใช่มันเหมือนดำน้ำจริงๆมันคือเป็นเป็นหลักมาเลย
เห็นไหมเนี่ย แล้วก็จะเห็นปลาบุ้ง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 บังเกบังเก แล้วก็เงยหน้าขึ้นมามองไกลๆปุ๊บ ปุ๊บ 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 จริง หนูจะหมดป่ะ